วางนี้เลยจ้าหนู ขอบใจนะจ๊ะ โอ้ย ไอ้
พี่โบครับ
ไอ้เสียงใต้ ขอแก้วนั้นไม่ได้หรอ
แก้วนี้แหละ
ขอบใจนะเสียงใต้ โอ้ย อี เหนื่อยเหมือนกันนะว่าสั้น
แต่ใต้ว่าก็สนุกดีนะครับ
อืม
ตั้งแต่ใต้จบมาเนี่ย ไม่ค่อยเจอ feel อะไรอย่างนี้เลย พี่โบก็รู้ว่าใต้ไม่ค่อยชอบคนเยอะ
แต่เห็นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตลอดเลยนะจ๊ะ
อะไรเล่า
ค่ะ ใต้ พี่ถามอะไรหน่อยดิ เมื่อไหร่ใต้กับหมอพัดจะเป็นแฟนกัน
ใต้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่โบ เรื่องแบบนี้นะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใต้ฝ่ายเดียวสักหน่อย แล้วถามทำไมเนี่ย
คือ พี่มีเรื่องคาใจอะ ยังไงดีวะ คือ พี่รู้สึกว่าใต้กับหมอพัดอะเหมาะแล้วก็เข้ากันดีมากอะ พี่อยากให้น้องรักกับโซเมตอะตกลงปรงใจกันสักที คืองี้นะ พี่รู้ ว่าสถานะมันไม่ได้สำคัญสำหรับชีวิตคู่เสมอไป แต่ มันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความชัดเจนระหว่างคู่ของเราเอง แล้วก็คนอื่นด้วย
คนอื่น
เออเออ พี่พูดจริงๆเลยนะทั้งสายตากับคำพูดเนี่ย พี่ว่าลมฝนชอบแกว่ะ
พี่โบ เรื่องนี้อีกแล้วนะ
แล้วพี่ก็รู้สึกด้วยว่าหมอพัดก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน พี่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเพราะอีนี่ช่างสังเกตค่ะ ใต้ พี่รู้นะว่าพี่เป็นคนนอกไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรมากแต่ในฐานะที่เราสนิทกันน่ะ พี่ก็ไม่อยากให้ใต้กับหมอพัดอะ ต้องเจอกับปัญหาที่เกิดจากคนอื่น ใต้ พี่อะเชียร์คู่ใต้สุดชีวิตเลยนะเว้ย จริงๆสู้ๆนะลูก
มันใช้ฟุตนานเท่าไหร่วะ
ครึ่งชั่วโมงอะเดี๋ยวกูไปทำทำแหละ
มึงเป็นอะไรวะ
เปล่า
แต่มึงทำตัวแปลกๆปะ มึงจะห่วงพี่ชายอะไรขนาดนั้นวะ
กูไม่เคยหวง
ไม่ห่วงแล้วจะเคืองกูทำไม
ก็ถ้ามึงไม่ได้คิดอย่างที่มึงพูดอ่ะ กูไม่ได้อะไรปะ
แล้วมึงเคืองกูจริง
เออ
เออกูขอโทษ มึงฟังกูนะ กูแค่ไม่เชื่อเรื่อง soulmate อะ มึงว่ามันไม่แปลกเหรอวะ ที่โลกของเราจะกำหนดชะตาชีวิตของคนเรามาตั้งแต่เกิดเลยอะ
ก็พูดยากปะวะ ก็คนที่เขาเป็นโรคหูดับ ก็จะได้ยินแค่เสียงของคนคนเดียวตอนฝนตกอะ ถ้าไม่ใช่ชะตาผูกเอาไว้ มึงจะเรียกว่าอะไรวะ
Coincidence ไง
ฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร่วมกันโดยบังเอิญ แม่งไม่จำเป็นต้องมีพรหมลิขิตเลยเว้ย ไม่มีใครมากำหนดความรักของมึงได้ปะ มีแต่ตัวมึงเองเท่านั้นแหละ
มันก็เทียบกันไม่ได้ปะวะ ก็ถ้า โลกของคนคนหนึ่ง จะมีแค่เสียงของมึงตอนที่ฝนตก แล้วโลกของมึง ก็จะมีแค่เสียงของคนคนนั้น แล้วถ้า มึงเป็นโรคหูดับแล้วไม่มีโซเมต โลกมันว่างเปล่ามากเลยนะเว้ย
มึงใช้อารมณ์คิดอะ
บางเรื่องมันก็ใช้เหตุผลไม่ได้ปะนี่มันเรื่องความรักด้วย
พูดเหมือนมึงเคยมีความรักงั้นแหละ
ยิ้มหาอะไร
โทษโทษโทษ
มึงทำอะไรเนี่ย
จังหวะเมื่อกี้มึงเท่ดีอะ
จะถ่ายทำไมไม่บอกก่อนวะกูมีมุมหล่อของกูนะเว้ย
เมื่อกี้อะดีสุดละมึงรู้ตัวมึงชอบแอคอะ
เพราะคนไม่แอก
ล้อเลียนกูทำเหี้ยอะไรกี่นาทีแล้ววะ
ยังไม่ถึงสิบเลย
โห หลับรอได้เลยเนี่ย
หลับไปดิเดี๋ยวกูปลุกลมฝนไอ้เหี้ยลมฝน
อะไรวะ
มึงดูโคตรสวยเลยว่ะ
เออ สวยจริงว่ะ